กรอบนอกนุ่มในเปล่า เป็นไงครับผมอ้าว ไป ไปกินมั้ย ทุเรียนนะผมครับมาหากินทุเรียนได้กินส้มโอครับผมครับมา วันนี้กินทุเรียนนะครับนี่ครับ นี่ครับผมครับ ครับวันนี้เราจะไปไหนเพื่อนวันนี้เพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปกินทุเรียนที่ตลาดไอยราครับผมครับ ตอนนี้เราเดินทางมาน่าจะใกล้จะถึงแล้วแหละนะครับผมครับ เราไปดูว่าวันนี้ทุเรียนจะมีให้เรากินไหมราคาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับผมครับ พร้อมแล้วไปกันเลยโอ้ย ครับวันนี้ครับเราก็เดินทางมาถึงนะครับที่ตลาดไอยราแล้วครับ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้างครับผมครับ คนจะเยอะไหมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตลาดไอยรานะครับโน่นครับไป ไปเดี๋ยวไปดูกันครับผมครับเป็นยังไงครับผมครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ จะมีทุเรียนกินไหมวันนี้นะครับนี่ครับผม รถเยอะครับคนก็เยอะ เป็นถนนผลไม้เลยครับนี่ครับ ถนนผลไม้เลยนะครับ โอ้นี่ครับ ถนนทุเรียน ถนนทุเรียนนะครับ นี่มาแล้วทุเรียนครับเจอร้านแรกเลย ทุเรียนนะครับ สดสดสด โอ้ทุเรียนเยอะทุเรียนเยอะวันนี้ครับ บรรยากาศนะครับนี่ครับโอ้เยอะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับวันนี้มีหลังคานะครับเย็นๆเลยนะครับ ทุเรียนสดๆวันนี้เราหากินได้เลย เดินดูไปก่อนนะครับ โอ้เดินดูไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยแวะนะครับ โอ้นี่ครับทุเรียน หมอนทองขีดละหกสิบ นี่ครับผมครับ โอ้เยอะมากเลยครับ ทุเรียนภูเขาไฟนะครับโอ้นี่ก้านยาว นกกระจิบนกกระจาบมันเนี่ยนะนี่ เยอะกระจาบ
ดูได้นะคะราคาตามไปนะคะ
นี่ครับโอ้นี่ครับขีดละสี่สิบเก้าวันนี้ สี่สิบเก้า ยองขีดละสี่สิบเก้าโอ้เยอะ เรามานี่ก็เที่ยงแล้วนะครับไม่ไม่เที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองโมงครึ่งแล้ว ครับเดี๋ยวเดินดูนะครับ คนก็เยอะอยู่ครับครับนี่ครับเรื่อยๆเลย โอ้นี่ครับ ใหญ่ๆ ภูใหญ่ๆภูใหญ่ๆนะครับ
เจ็ดสิบห้าเจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ ถ้าภูเขาไฟ
ร้านนี้คนเยอะ ตรงนี้ครับคนเยอะมากเลยตรงนี้นะครับ
สองแพ็คได้หกห้า
คนเยอะมากเลยนะครับ เยอะมากครับทุเรียนนะครับมีหลายราคาให้เราได้เลือกนะครับ มีหลายราคาให้เราได้เลือกทานได้เลยนะครับ ขีดละสี่สิบเก้าก็มีนะครับขีดละ เอ่อหกสิบห้าสิบมีหลายราคาเดี๋ยวเราเลือกดู เดินดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมา เลือกนะครับผมครับ ทีนี้ขีดละหกห้านะครับ ห้าสิบ แล้วแต่ เกรดนะครับอันนี้หกสิบนะครับ อันนี้นะครับนี่ ขีดละสี่สิบสุโขทัยห้าห้า นี้นะครับ อันนี้ทองจันทร์ขีดละ ทองจันทร์ ขีดละห้าสิบ โอ้เยอะมากครับ โอ้มีหลายราคาครับผมครับเดินดูไปเรื่อยครับผมครับ เดินดูไปเรื่อยๆเดินดูไปเรื่อยๆ เอาครับทุเรียน อันนี้เหรอ มีเยอะมีเยอะครับผมครับ นี่ก็ นี่ครับผมครับ เยอะเลยนะครับ เดินให้สุดก่อนเดี๋ยวเราค่อยเดินกลับมานะครับ นี่ครับพรีเมียมไหมฮะนี่ พรีเมียมพรีเมียม ไปเลยครับผม โอ้นี่ก็เยอะเลยครับ ร้อยหกสิบ โอ้ สวยนะครับผม สี่สิบเก้า ห้าสิบ หลายราคาครับ ทุเรียน
ญี่ปุ่นก็มีเลย
โอ้ขีดละหกห้า มากเลย ครับ โน่นครับทุเรียนเพียบเลย เออนี่ครับ ทุเรียนยังไม่ผ่าเป็นเข่งเลยอันนี้ครับดูครับ
เหงานอนดินอนนอน
ทุเรียนทุเรียนนะครับ นี่พวงมณีโอ้พวงมณีผมอยากกินมานาน พวงมณีสองร้อย นี่ ชะนีนะครับ ทุเรียนทุเรียน โอ้เยอะมากครับอันนี้ทุเรียนเยอะมากเลยนะครับ
เขาจอดในลานจอดรถเลย
นี่แต่ทุเรียนจริงวันนี้ครับผมครับดูครับโอ้โหนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้ก็เดินชมไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศวันนี้ก็ถือว่ามีหลังคาไม่ร้อนครับ ทุเรียนเยอะมากครับราคาถูกมาก ใครว่างมาเดินได้หาทานได้เลยครับ ราคาสามารถแตะต้องได้ครับขีดละสี่สิบเก้าบาทก็มีครับ เป็นเนื้อนะครับทุเรียนนะครับ เห็นอันนี้เราสามารถ จับต้องได้เลยครับ เราไปโน่น โน่นก็มีนะครับผมมีมีหลายที่นะครับ โอ้นี่ก็เป็นทุเรียนนะครับผม หมอนทอง โอ้มาลงใหม่ๆเลยครับเนี่ย โอ้ครับโอ้คนมาเยอะวันนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะอบอ้าวนะครับนี่ครับลูกสาวเป็นไงกินกินกินโชว์หน่อยดิ นี่เราจะมากินทุเรียนต้องกินโชว์อย่างนี้นี่ นี่
อ่ะ กลับหน้าอ่ะ
อ้าว
อันนี้ฝั่งนี้ป่ะพี่ช่างอันนี้ให้อ่ะไปกินเลย
นี่เลย แปดสิบแปดบาท
มีดนะ ผ่ากลางให้หนูหน่อย
ผ่าผ่ากลางให้หน่อยเอาเอาลองกัน ภูเขาไฟครับ นี่ครับผมครับ
เนี่ยเนี่ยเปิด
ลองเลยลองยังไงบ้าง ผ่ากลางเลยอ๋อเม็ดเล็กๆ นี่ผ่าครึ่งให้ด้วย อ่ะลองชิมกันดูครับผม
หวานไหมจะไม่เอาไปเลย
ละมุนไหมเพื่อนลองดูดิ
ภูเขาไฟ
กรอบนอกนุ่มในเปล่า เป็นไง
ได้ไหมเอาปะเอางี้ไหมโดนนะ
ดีไหม ไปครับผมเอา ไป คนถ่ายไม่ได้กินนะหยิบบีมากินมั้ย มาคนถ่ายมาลองกินลองกินดิ เดี๋ยวมาดิ มาครับภูภูเขาไฟ อืม ดีครับผมครับ หวานมัน
ได้สักโลหนึ่งไหม
ไม่ ไม่เลี่ยนครับดีดีครับผมครับ ภูเขาไฟครับดีมาก
อ่าได้
หวานมันนะผมครับโอเคครับผมครับ
อันนี้แหละพี่
เดี๋ยวเราจัดไปสักหนึ่งกิโล กิโลละเจ็ดสิบก็กิโลนึงก็เท่าไหร่กิโล
จริงยาย
เจ็ดร้อยครับผมครับ อร่อยอร่อยครับผม อ่าไม่ได้นั่งกินไป
ใช่ไหม
ดีไม่ไม่หวานนำนะ
เธอก็เร็วเร็ว
ไม่หวานนำ
ลิ้นจี่หนึ่งโลลำไยหนึ่งโล เป็นเท่าไหร่อ่ะอันนั้นเท่าไหร่ รวมมันนั้นเป็นเท่าไหร่ เจ็ดร้อยหกสิบสี่
อ่าเจ็ดร้อยหกสิบสี่
เฮ้ยอร่อยจริงอ่ะ
รถไฟศรีสะเกษนะครับ
อร่อยจริงอ่ะ
ไม่ได้ได้
อร่อยจริงอ่ะเอาอีกไหม
อร่อยจริง มา แม่ไม่กินอะไร อ่ะ อีกสักพูหนึ่งครับหน้าร้านเลยครับ
หมอนทอง
หน้าร้านเลยเนี่ย ดีครับดีครับ อืมโอ้ไฟดี
กินนิ่มอ่ะ
ฮะ
ชอบกินนิ่ม
อืม
หวานเนี่ย
หวานจริง มาลองก้านยาวครับผมครับเมื่อกี้ผมลองภูเขาไฟอร่อยมากลองก้านยาว
เป็นไง
มันก็ อร่อย
คนละแบบ
แบบ คนละแบบครับแล้วแต่คนชอบแต่ว่าผมว่า
เอาไหนฮะ
ถ้าเป็นผมผมผมว่า ภูเขาไฟน่าอร่อยกว่า ครับครับ
ไปอร่อย
อันนี้ก้านอันนี้ก้านยาวก็อร่อยอีกแบบหนึ่งครับมัน มันหวานมันมันละมุนเนื้อละลาย
อะไร
แต่ว่าถ้าถ้าเป็นภูเขาไฟน่าจะผมว่าผมชอบมากกว่าโอเคครับ ครับตอนตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆครับ หาที่ถูกใจนะครับ ซื้อไหนมาโชว์ได้ทุเรียนเราเลยนะ ได้ขนาดไหนวันนี้ นี่ครับผมครับเดี๋ยวเราไป ทานกันนะครับ ฝ่ายถือฝ่ายถือครับผม ฝ่ายถ่ายนี่ครับ โอ้ อากาศไม่ร้อนครับวันนี้ครับเนื่องว่าเราอยู่ใต้หลังคานะครับไม่ร้อน เดี๋ยวฝนก็จะมาแล้วเนี่ย นะครับ ฝนก็จะมาแล้วนะครับ ใครที่สาย สายหวานนะครับต้องมาเดินให้ได้เลยที่นี่นะครับ ถนนทุเรียนตลาดไอยราครับผมครับใครที่สายหวานชอบเบาหวานอย่างเงี้ยนะครับมาเดินได้เลย <laughs> ราคาก็ถือว่าพอแตะต้องได้ครับ ขีดละสี่สิบขีดละห้าสิบนะครับก็ประมาณนี้ซื้อแต่เนื้อนะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นลูกก็กิโลละร้อย ห้าสิบร้อยหกสิบเหมือนเดิมนะครับก็ถือว่า นะครับแต่ว่าสามารถขีดเราผมว่าซื้อเนื้อเนื้อกินคือผมเนี่ยชอบซื้อเนื้อกิน เพราะเนื้อเราสามารถจับต้องได้สามารถเห็นได้นะ มาครับ มากินทุเรียนนะครับ ได้กินนี่ มากินทุเรียนได้กินส้มโอ <laughs> มาซื้อทุเรียนนะผมครับมาหากินทุเรียนได้กินส้มโอครับผมครับมา กินเข้าไปครับผมครับ ทุเรียน
นิ่มอ่ะ นิ่มๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็คือ
ครับผมครับ ทุเรียนทุเรียนนะผมครับ ได้ผมกินได้หากินทุเรียนกินนะวันนี้ครับ นี่ครับผมครับทุเรียนนะครับ ขีดละสี่สิบเก้านะครับครับ พอกินได้อยากถือถืออะไรตัวผมนี่ก่อนนะครับ อ่า
แต่ว่า
กินส้มโอ มาซื้อทุเรียนกินส้มโอครับผมครับ นี่ครับผมครับ
เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตปิดตู้นิดนึง
อ่าขอขออนุญาตถ่ายแม่ค้าหน่อยครับ <laughs> นี่ครับขีดละสี่สิบเก้าลอง วันนี้กินทุเรียนนะครับนี่ครับ
ได้จ้ะเลือกได้เลย
นี่ครับผมครับ
ห้าสิบห้าค่ะ
ขีดละห้าสิบห้า
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดด้านหน้าจะเป็นสี่สิบเก้า
เสื้ออ๋อ นี่ครับอันนี้ห้าห้าครับแต่สี่เก้ามัน ทางนี้ โอเคครับผมครับ นี่ครับอันนี้ขีดละสี่สิบเก้าอันนี้จริงๆก็ สภาพดีอยู่ครับใช้ได้ครับครับ นี่ครับ
อยากกินนิ่มๆเลยอ่ะ
อันนี้เป็นยังไงเนื้อแม่อย่างนี้ ก็ได้ไหม
เนื้ออะไรล่ะ
เอาขอบนอกนุ่มในอ่ะ นี่ครับผมครับอืม นี่ครับเรา มา หาซื้อทานกันนะครับผมครับ อ่า เปิดลองดู
ได้โลนึงไหม
ช่างดูก่อนนะ กี่กิโลเอ่ย
นี้ห้าห้าเจ็ดเก้า
เอาไปจับจับให้แม่เนี่ยแม่จะเอาอีกนี่ จัดไปจัดจัดไป เอานิ่มๆเพราะว่านี่ครับ ถ้าสายนิ่มๆต้องแบบนี้แม่ ได้เลยล่ะสายสายนิ่มๆนี่ครับครับ อะไรจัดไปอันนี้ เอาละนะ ห้าร้อยอ่ะ ห้าร้อย
ขอบคุณค่ะดูก่อนได้นะคะ
ถือกินเลยอ่ะ อ๋อมาทำปกคลิปอ่ะดิ เดินปกคลิปอยู่นี่ครับ
พี่สแกนหรือเงินสดคะสแกนหมดเลยค่ะ
สแกนให้หมด
ห้าเจ็ดเก้านะคะ
ถ่ายอยู่ไหมวะเออถ่ายอยู่นี่หว่านึกว่ายังไม่ถ่าย นี่ครับ
สองร้อยสิบสองบาท
เจ็ดร้อย นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาลองทานกันครับ ซื้อเป็นกล่องได้ไหม
ใส่ใส่กล่อง
นี่ครับ
ไม่เป็นไร
ครับผมครับ เดินไปเรื่อยครับยังไม่ถูกใจเดินไปเรื่อยๆมีให้ดูเยอะครับผมครับ ครับทุเรียนอย่างนั้นนะครับ ต้นยาวก็มี
นี่ไปเอาของใครมา
ก้านยาว ก้านยาวก้านยาว ยอด แล้วก็มีครับเยอะมาก ใหม่เลย ภูเขาไฟนะครับตอนนี้ก็ นะครับ กลับมาอีกหนึ่งครั้งครับผมร้านนี้ครับ อร่อยจริงครับร้านนี้อร่อยจริงครับ อันนี้หมอนทองนะครับผมครับครับผม นี่ครับ เจ้าของร้านการันตีว่าอร่อยจริง <laughs> อ๋อ
ถ้าไม่อร่อยถ้าไม่อร่อยไม่กลับมาซื้อซ้ำใช่ไหมคะ
อ้าว อ้าวใช่ครับผมครับกลับกลับมาซื้อซ้ำครับ ไม่ผมผมไม่ได้อวยนะนี่อยากให้กลับมาลองเลยผมไม่ได้อวยเนี่ยอยากกลับมาครับผมที่ ตลาดไอยรานะครับ อืม อร่อยจริงอร่อยจริง
พี่ก้านยาว
กลับมาซื้อซ้ำครับร้านนี้ครับผมครับ โอเค อะไรนะ
เอาลองลองเอา
อ้าว
อันนี้เจ็ดสิบ
ของจริงของจริง รอก้านยาวเหรอ ลองแล้วต้องซื้อไหมครับหรือลองอย่างเดียวต้องซื้อใช่ไหมลองแล้ว <laughs> ร้านนี้ต้องมาครับผมครับแนะนำแนะนำครับร้านนี้ อร่อยจริงครับผมครับ ผมลองชิมไปแล้วเมื่อกี้หนึ่งคู่ ลองไปแล้วนะครับ วันนี้ วันนี้ก็ถือว่าเราได้มา กินทุเรียนนะครับสมใจวันนี้ครับ ไหนคุณโลกจัดหรือยังจ่ายยังสแกนหรือยัง อ่าเขียนไม่หน่อยผิดอัน อ่า จัดไปจัดไปโอ้นี่ครับ ทุเรียนอย่างเดียววันนี้อ้าว ทุเรียนเพียบเลยวันนี้ มาเจ้าแม่ทุเรียนมาจากขนมจีนทุเรียนมาลองนี่ ครับผมนะครับวันนี้นะครับเรามา กินทุเรียนที่ ถนนทุเรียนตลาดไอยรานะครับ ก็ถือว่า เยอะคนเยอะวันนี้ครับผมครับของกินก็ราคาไม่แพงนะครับใครสะดวกก็ลองมาเดิน หาอะไรทานกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมครับ สวัสดีครับผม